ใครนะครับมีลูกชายนะครับรีบๆสั่งซื้อได้เลยนะครับผมรถแมคโครนะครับรถแมคโครบังคับนะครับผมใครสนใจนะครับจิ้มที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับตอนนี้จัด flash sale เหลือเพียงแค่สองวันนะครับรีบๆกันนะครับ ใครนะครับมีลูกชายนะครับรีบๆสั่งซื้อได้เลยนะครับผมรถแมคโครนะครับรถแมคโครบังคับนะครับผมใครสนใจนะครับจิ้มที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับตอนนี้จัด flash sale เหลือเพียงแค่สองวันนะครับรีบๆกันนะครับ ใครนะครับมีลูกชายนะครับรีบๆสั่งซื้อได้เลยนะครับผมรถแมคโครนะครับรถแมคโครบังคับนะครับผมใครสนใจนะครับจิ้มที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับตอนนี้จัด flash sale เหลือเพียงแค่สองวันนะครับรีบๆกันนะครับ ใครนะครับมีลูกชายนะครับรีบๆสั่งซื้อได้เลยนะครับผมรถแมคโครนะครับรถแมคโครบังคับนะครับผมใครสนใจนะครับจิ้มที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับตอนนี้จัด flash sale เหลือเพียงแค่สองวันนะครับรีบๆกันนะครับ ใครนะครับมีลูกชายนะครับรีบๆสั่งซื้อได้เลยนะครับผมรถแมคโครนะครับรถแมคโครบังคับนะครับผมใครสนใจนะครับจิ้มที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับตอนนี้จัด flash sale เหลือเพียงแค่สองวันนะครับรีบๆกันนะครับ